หน่วยต้นไม้ที่รัก ต้นเอยต้นไม้ใหญ่ มีกิ่งใบและดอกผล มีรากและลำต้น ให้ทุกคนได้ร่มเย็น กินน้ำเป็นอาหาร จะเบ่งบานให้เราเห็น แสงแดดก็จำเป็น ทุกเช้าเย็นหมั่นดูแล
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นในสัปดาห์ใหม่กันแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยเรื่องต้นไม้ที่รักกันค่ะ ว่าแต่เด็กๆรู้จักไหมคะว่าต้นไม้คืออะไร ต้นไม้นะคะก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีทั้งพืชที่เป็นล้มลุกคลุกคลานเลื้อยไปกับดิน หรือจะเป็นต้นที่ยืนต้นสูงๆก็มีนะคะ ต้นไม้จะพบเจอได้หลากหลายที่ด้วยกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน โรงเรียน วัด ข้างถนน หรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยรักษาธรรมชาติให้มีความสมดุลนะคะ แล้วก็สามารถปรับภูมิทัศน์ทางการเกษตร หรือว่าภูมิทัศน์ทางอากาศให้เราได้สูดอากาศสดชื่นด้วยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้เนี่ยจะมีอะไรบ้าง และต้นไม้ต้นไหนที่เด็กๆจะรู้จักบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่าต้นไม้อะไรบ้างที่คุณครูนำมาวันนี้ แล้วเด็กๆจะเคยเห็นหรือว่าเคยรู้จักหรือไม่ ไปดูกันเลยค่ะ
ต้นมะม่วง ต้นมะยม ต้นมะพร้าว ต้นกล้วย ต้นมะละกอ ต้นจามจุรี ต้นดอกดาวเรือง ต้นชะบา ต้นดอกรัก ต้นดอกกุหลาบ
ต้นไม้ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็ได้ดูแล้ว บางคนก็อาจจะเคยเห็นว่าอ๋อ มีต้นแบบนี้ที่บ้านนะ หรือบางคนก็อาจจะเคยได้ยินแค่ชื่อ แต่ไม่รู้จักรูปหรือว่าไม่รู้จักลักษณะของต้นไม้นะคะ ต้นไม้เนี่ยมีอยู่หลากหลายที่ด้วยกันเลยนะคะ โรงเรียนก็มีต้นไม้ บ้านก็มีต้นไม้ ทุกๆที่จะมีต้นไม้ เพียงแต่ว่าจะเป็นต้นที่ใหญ่ ต้นที่เล็ก หรือว่ามีหน้าตาแบบไหน แต่ส่วนมากนะคะ ต้นไม้ก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรากลำต้น ใบ ดอก หรือว่าผลนั่นเองค่ะ คุณครูมีงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆจะต้องอัดคลิปวิดีโอแนะนำต้นไม้ที่เด็กๆรู้จักมา1ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ หรือจะเป็นต้นไม้ที่เด็กๆรู้จักนะคะอาจจะบอกว่าเป็นต้นชื่อว่าอะไร แล้วมีส่วนประกอบอย่างไรบนต้นไม้ของเด็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะงานก็คือจะต้องแนะนำต้นไม้ให้ได้ว่าที่บ้านมีต้นไม้อะไรนะคะ อีกหนึ่งงานนะคะก็จะเป็นใบงานค่ะ ใบงานของคุณครูนะคะก็คือให้เด็กๆวาดภาพต้นไม้ที่เด็กๆรู้จัก หรือต้นไม้ที่อยู่บริเวณบ้านของเด็กๆนั่นเองค่ะ ใครที่วาดเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาพมาฝากคุณครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมี2งานด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. แนะนำต้นไม้ที่ตนเองรู้จักหรือว่าตนเองชื่นชอบ 2. วาดภาพต้นไม้ที่ตนเองรู้จักหรือว่าที่มีอยู่บริเวณบ้านมาส่งคุณครูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ